โอ้ย คือแบบข้างบ้านเสียงดังไง อัดคลิปไม่ได้ ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมไม่ได้อัพคลิปลง YouTube คือแบบ คือแบบ นี่ดูดิ โอ้โห เปิดหมอลำมาอย่างนี้นี่อยากเต้นเลย โอ้ย รู้สึกเออเรอ นี่แหละฮะ เหตุผลที่ผมไม่ได้อัพคลิปนะ ก็รอให้งานแต่งเขาเสร็จก่อน ประมาณนู่นอีกนานเลยฮะ ประมาณ สามสี่ วันนู่น กว่าจะได้อัพคลิป หรือไม่ก็อาจจะมีคลิปพวกถ่ายในกล้องมือถือเล่นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะอัพลงบ้างนะฮะ แต่ก็ ที่ไม่ได้อัพคลิปก็ขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับใครที่รอคลิปนะครับ ก็ผม มีรายการใหม่มาฮะ เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันนะฮะ ตอนที่ข้างบ้านจัดงานแต่งเสร็จแล้วไว้เจอกันจ้ะแน่นอน จุ๊บจุ๊บ bye bye เรารักเธอนะฮะ ช่วยไม่ใช่ ก็คือแบบแบบว่า แบบว่า แบบว่าแบบแบบแบบว่าล้อเล่น เอางี้เข้าเรื่องเลยคือแบบว่าช่วงนี้ผมแบบซึมๆหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็อกหักรักตุ๊ดโดนคุด เอ้ยโดนโดนตุ๊ดหลอกฟัน ตกน้ำตกเรือ ตกบันไดตกทุกอย่างนะ ล้อเล่นไม่ใช่ คือมีคนไปคอมเมนต์เกรียนนะ ก็แบบเออมา แบบมันป่วนอะเออออกแนวป่วนผมก็แบบเออ เว้ย <laughs> ก็เลยเอองั้นพักหน่อยดีกว่า แล้วก็ช่วงหลังๆนี้ผมนอนดึกบ่อยฮะ นอนประมาณเที่ยงคืนไม่ก็ตีหนึ่งว่า หาดูงานบ้าง คิดนั่งคิดหลายเรื่องฮะ ก็ ป่วยๆหน่อยช่วงนี้ เป็นออกแนวเป็นหวัดด้วย ก็แบบเออหวัดหน้าร้อนมันทรมานนะฮะ ก็เราก็อยากพักด้วยครับ เพราะทำงานติดกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะ อัพคลิปติดกันประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว คือแบบอยากพักบ้างก็ขออนุญาตพักสักสองสามวันแล้ว ถ้าผมหายดีแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปอัพคลิปให้เหมือนเดิมเลยนะฮะ ไม่ต้องห่วง อัพแน่นอน แล้วก็ ถ้าหากชอบ แล้วก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะ แล้วก็อยากให้ผมทำ ทำอะไรแบบ นั่นแหละ เออ สปอยรายการใหม่เลยดีไหมวะ โอ้ยไม่เอาดีกว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงไม่ได้ทำงานนะ ก็นี่แหละนะฮะ ข้างบ้านเขาจัดงานแต่งนะ แล้วทีนี้ พอเราจะอัดเสียงเนี่ย เสียง เสียงของเพลง เพลงนะ มันเข้า เข้าไมค์นะ ผมก็เลยแบบ เออ ยอมเสียเวลาก็ได้ ยอม รักจึงยอมให้เธอทำไป เฮ้ย เมื่อคืนนี้ก็กว่าจะได้นอนก็ตีหนึ่งกว่าๆ ตีหนึ่งกับตีสอง ข้างบ้านแม่งขี้เมาเว้ย เสียงดังมาก ขอระบายระทมหน่อย ระบาย โอ๊ยพอแล้วแหละ นานแล้ว เจอกันคลิปหน้าฮะ แล้วผมจะรีบทำ ถ้างานแต่งเสร็จแล้วผมจะรีบทำคลิปฮะ ก็สำหรับช่องผมนะ ขอบคุณทุกๆคนนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ หนึ่งพัน วิวแล้วนะฮะ หนึ่งพัน วิวรวมนะ สามสิบสาม ผู้ติดตามก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามผลงานผมมาตลอดทั้งคนที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็คนที่ติดตามมาตั้งแต่นู้นแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามผมมาจนถึงผู้ติดตาม สามสิบสาม ก็ขอบคุณนะ เดี๋ยวผมจะอัพคลิปลงต่อไปก็ ไว้เจอกันนะฮะ ต่อไปผมก็อาจจะลดคลิปพวก cast เกมอะไรลงบ้างฮะ อาจจะไปทำแบบ ออกแนวพิการอะไรอย่างงี้ผมชอบ ผมรู้สึกว่าผมอยากทำแนวนั้นมากกว่าเพราะว่า เกม cast ผมก็ทำได้ไม่ค่อยแบบ ไม่ใช่ว่าทำได้ไม่ค่อยดีแต่ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนเล่นเกมไม่ค่อยเก่งด้วยแหละ แต่ว่า คือเรามีดีทั้งด้าน entertain กับ กับ talk อะไรเงี้ยกับการพูดอะไรเงี้ยมากกว่าเราก็เลยแบบเออไว้ เดี๋ยว ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมโอเคกว่านี้ทุกอย่างมันมันลงตัวกว่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะ ทำห้องใหม่ด้วยเพราะว่ายังไม่ได้ติดหลอดไฟใหญ่ฮะหรือว่าจะดูแค่เนี่ย มีเนี่ยทั้งห้องมีหลอดไฟแค่เนี้ยอันเดียวแล้วก็หน้าจอไอเนี่ย คือแบบเดือดร้อนอ่ะเดือดร้อนมากเลยก็สำหรับใครที่รอคลิปใหม่ของผมนะก็ รอไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรีบ cast แล้วเกม Minecraft นะผมบอกไปแล้วว่าผมเล่นไม่เป็นนะ เล่นไม่ได้เลยคือแบบไม่ได้ร่ำเรียนนะเว้ยเอาเป็นว่าไว้เจอกันแล้วผมหาทำคลิปอะไรที่มันเป็นสาระดีกว่ารายการชื่อว่ารายการสาระแล้วไงนะฮะแล้วแต่ผมจะ อยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรพวก เกี่ยวกับความรักหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะถ้าจะมีอะไรก็ปรึกษาก็ปรึกษามาฮะเหมือนเป็นแบบโกโรอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่ได้ตอบให้ได้ทุกเรื่องนะเว้ย ปรึกษาได้เกือบหมดทุกเรื่องแหละยกเว้นเรื่องเงินกับเรื่องอื่นๆนะฮะเพราะว่าบ้านผมก็จนนะฮะ ลูกไม่ได้หล่อพ่อไม่ได้รวยแม่ไม่ได้ถูกหวยเป็นหมื่นเป็นแสนนะก็รางวัลที่หนึ่งก็ว่าวไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าไว้บ่นมานานแล้วจุ๊บๆบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะ